ได้โปรด จนกว่าการต่อสู้จะจบลง กรุณารับฝากคลอสนี้ไว้ด้วย
เมื่อเจ้าเตรียมใจจะตายแล้วก็คงไม่มีความลังเลอีกแล้วสินะ แต่ว่าเพียงแค่นั้นไม่อาจเอาชนะโอโคได้หรอกนะ ลองคิดถึงเหตุผลที่ตัวเองต้องสู้ดูเถอะ ตราบใดที่ยังไม่ตระหนักถึงสิ่งนั้นเจ้าก็ไม่อาจระเบิดคอสโมภายในกายได้ถึงจุดสูงสุดหรอก
โอโค ตามคำสัญญาฉันมาเพื่อประลองกับแก
ก็ได้ เท่านี้เราก็เท่าเทียมกันแล้ว
อีกไม่นาน มังกรกับพยัคฆ์ก็ต้องปะทะกันแล้ว
เอาแล้วนะชิริว
ทำไปเลยโอโค
ยา
จ้า จ้า
ยา
เฮ้ยเฮ้ย
อืม รับไปชิริว
เฮ้ย
ยา
เฮ้ย เฮ้ย
ยา
โอ้โหแก
เออ
ไม่รู้สึกถึงวี่แววใครเลย
ในที่สุดก็จับได้แล้วนะชิริว ไม่มีใครเคยหนีรอดจากกรงเล็บพยัคฆ์ไปได้แม้แต่คนเดียวแกคงมาได้แค่นี้แล้วนะชิริว
จะเป็นคนบอกเองนะว่าการประลองเพิ่งจะเริ่มเท่านั้นอย่า
โอ๊ย แค่เสียแขนไปข้างเดียวเชื้อรายังไม่สิ้นลายหรอกเนอะ
ถึงกันได้แล้ว มังกรผงาดโรตัน
ย่า แต่ว่าแค่นี้ก็ยังเอาชนะไม่ได้หรอกนะ พลังมังกรผงาดจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อแกระเบิดพลังคอสโมในร่างออกมาอย่างรุนแรงที่สุดไม่มีทางใช้ได้ถึงสองครั้งใช้มาตัวแกเองนั่นแหละที่จะโดนมังกรฆ่าชีวิต
คงอย่างที่โอโคพูด ถ้ารู้อยู่แล้วถึงได้จงใจเอาตัวเองเข้ารับหมัดมังกรพังงาดเป็นบุรุษที่ยึดมั่นซะจริงๆ
การประลองนี้รู้ผลแล้ว เร็วๆเตรียมตัวตาย ชิริว สู้เขานะ
แข็งใจไว้นะชิริว คิดจะยอมแพ้ตรงนี้หรือไง หรือพวกเราไปแล้วหรือยังไงชิริว
จะต่อสู้เพื่ออะไร
งั้นเลย
แกคิดจะใช้หมัดมังกรพังงาดอีกครั้งเหรอรู้ทั้งรู้ว่าจะต้องตายเนอะ
ฉันเตรียมใจตายมาตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว
ไม่มีทางปล่อยหมัดมังกรพังงาดที่แรงกว่าครั้งแรกได้หรอก
อัดมังกรผงาดโรซัน
ในที่สุดก็เข้าใจแล้วนะชิริว
เยี่ยมมากชิริว
ถ้าใช้แขนข้างที่ถนัดได้หมัดพยัคฆ์กระหายของแกคงรุนแรงกว่านี้ คนที่ต้องพ่ายแพ้อาจจะเป็นฉันก็ได้
แกหาสิ่งที่ข้าขาดไปพบแล้วจุดหมายในการต่อสู้ที่ท่านผู้เฒ่าพูดถึงไงล่ะ